เฮียไม้ทรงอวบกับไม้ทรงเรียวนี่อันไหนมันมีสปริงกว่ากันถ้าแทงจุดเดียวกันเนี่ย มีลูกเพจถามมา
ไม้มันขึ้นอยู่เนื้อแข็งหรืออ่อน ถ้าไม้เนื้อแข็งกูไปทำทรงอวบมันก็ตื้อ ไม้เนื้ออ่อน กูไปทำทรงเรียว มันก็สะบัด เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับทรงรูปทรงนี่ไม่เกี่ยวเลยครับ มันเกี่ยวกับคนที่จะสามารถที่จะรู้ว่าไม้อันนี้เนี่ยมันแข็งมากเราจะเหลายังไงให้สปริงมันออก แต่มันก็ต้องอยู่ที่คนชอบอีกอะว่าลูกค้าเนี่ยเขาชอบเรียวหรือเขาชอบอวบนะเพราะฉะนั้นการคัดไม้ที่จะทำให้เขาตั้งแต่ต้นเนี่ยสำคัญ
ถ้าเขาบอกว่าชอบไม้แข็งแต่ชอบสะพานมือเรียวๆเราก็ต้องหาไม้แข็งมาก
เรียว ก็ต้องหาที่แข็งกว่าแข็งมากๆแล้วก็มาเหลาให้เรียวดูไม่งั้นมันจะทื่อ
อ๋อ
มันจะทื่อมันจะไม่มีสปริง แต่ถ้าสมมติว่าเขาชอบไม้ทรงอวบ แต่ขอให้มีสปริงนิดหน่อยคุณก็ต้องเลือกไม้ที่อ่อนลงหน่อยมันไม่ใช่แข็งเป๊กแข็งทื่อทั้งหมด
อืม แล้วไม้ทรง เดี๋ยวนะงงแล้วกู <laughs> ไม้ทรงอวบเนี่ย มันมีสปริงกว่าไม้ทรงเรียวจริงป่ะ
ไม่จริง ไม่จริงก็ถึงบอกแล้วมันอยู่ที่เนื้อไม้อยู่ที่การเหลา การรีด power รีดสปริงมันออกมา
อ๋อ
สะพานมืออะไรทุกอย่างมันไม่ใช่มานั่งตบ ถ้ามันตบปึ้งไม้หนาๆตบยังไงมันก็ไม่สะบัดอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
สวัสดีครับ วันนี้มีคนถามบอกว่า คิวอวบกับคิวอะไรไหนสปริงดีกว่ากัน นี่คือคิวอวบเลยทำตั้งแต่ต้นเลยเนี่ยดู อวบเลยครับตั้งแต่ต้นเลยนี่อันนี้ก็อวบ อันนี้ก็อวบ เห็นไหม11 มิลเหมือนกันใกล้เคียงกัน นะ แต่อันนี้อวบและอ่อนเพราะว่าเนี่ย ไม้มันอ่อนด้วยแล้วตบเลยเห็นไหมสะบัดเลยเห็นไหมนี่
ตบ
เห็นไหมสะบัดทั้งลำนี่
ตบแรงนิดนึง
นี่ อย่างเงี้ยสะบัดทั้งลำแต่อย่างนี้ตบแรงๆก็ไม่เป็นไร เห็นไหม เห็นไหมเพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวแต่อย่างเงี้ยอย่างนี้ก็เรียวอย่างนี้เรียวเหมือนกันเห็นไหมเรียวกว่าด้วยเล็กกว่าด้วยเดี๋ยววัดให้ดูอันนี้ 11มิล
อืม ผมวัดให้ดูเลยดีกว่า
อันนี้11มิล11เห็นไหม
อ่า
11มิลนะ อันนี้ก็11มิล
แปลว่าอวบกับเรียวไม่เกี่ยวแข็งอ่อนไม่เกี่ยวกัน
ไม่ใช่มันก็เกี่ยวแต่ว่ามันนี่อันนี้10มิล 9.92 เห็นไหม
อืม
อันนี้ เรียวกว่าอันนี้เรียวมากเลยอันนี้ 9.5 9.48 9.5 เห็นไหมแต่ดูอันนี้เรียวนะจะตบให้ดู
อืม
เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม
แข็งมาก
แข็งมันแข็งแต่มันเนี่ยอย่างนี้มีสปริงแต่มันแข็งไง
อ่า
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้9.9 9 จุดกว่า 9.7
อ่ะพอยหลักไม่ได้อยู่ที่ขนาดหัวคิวอยู่ที่
นี่ดูอันนี้สั่นน้อยกว่าเห็นไหม
มันในกล้องไงก็ดูไม่ออกแต่ว่าอยากให้เฮียอธิบายทรงอวบกับทรงเรียวเนี่ยว่า มันถ้าเราแทงอันไหนสปริงดีกว่ากัน
ไม่เกี่ยว คิวคำว่าสปริงดีเนี่ย มันต้องอยู่ที่ สะพานมือด้วยว่าคุณเหลาขนาดไหนแล้วอยู่ที่ไม้ด้วยมันแข็งแค่ไหน ถ้าสมมติไม้มันอ่อนคุณเหลาสะพานมือเล็กมันก็
ไปเลย
ไปเลยแบบอย่างเงี้ย
แบบที่บอกในรถตอนแรก
แต่ไม้อ่อนเนี่ยนี่ไม้11 มิลนะแต่อ่อนนะแต่สะพานมือเล็กเห็นไหมเห็นนะ เห็นนะไม่ได้เลยแต่อย่างนี้ไม่เป็นเห็นนะ
อย่างเงี้ยถ้าเห็นยังพอเห็นได้ ช้าหน่อยช้าหน่อยช้าหน่อย
เห็นนะ อย่างนี้ไม่เป็นเห็นนะนี่ดูอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลย
อย่างเงี้ยไม่เป็น
เห็นยังแล้วมันอยู่ที่ความยาวคิวด้วยทุกอย่างเพราะฉะนั้น
คือถ้าในคลิปเนี่ยมันมองไม่ค่อยเห็นเรื่องมันต้องสะบัด
มันมองไม่ค่อยออกก็ต้องมาดูต้องมาเห็น
มาลอง
มาลองแล้วเปรียบเทียบให้ดูก็รู้ทันที
แต่ว่าตอบเท่าที่ตอบได้ว่า
ตอบเท่าที่ตอบได้เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมอันนี้แข็ง เห็นไหมมันสะบัดน้อย
ไม่ออกดูไม่ออกแต่ว่าอ่ะเฮียตอบเท่าที่ตอบได้ว่าทรงเรียวกับอวบเนี่ย อันไหนจะสปริงดีกว่ากัน ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
อยู่ที่ไม้ตัวนั้น
อยู่ที่ไม้ตัวนั้นอยู่ที่ทำด้วย ถ้าคุณทำใหญ่มาแล้วเสร็จแล้วไม้มันแข็งเกินแล้วคุณไม่รีดสปริงให้มันสะพานมือให้มันได้ มันก็ไม่มีสปริงมันก็ทื่อ แม้กระทั่งไม้นางเลวอ่ะไม้นางเรียวอ่ะ เรียวนะเรียวมากแล้วแข็งมากนะแทงไม่มีสปริงทื่อหมดก็ถึงแม้ก็มาทำคิวลาวไม่ค่อยดีไง เพราะฉะนั้นไม้แข็งมันอยู่ที่สปริงครับว่าเนื้อไม้ว่าคุณสามารถที่จะลดลงมาให้มันพอดีพอดีหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวว่าไม้แข็งกับไม้อ่อนพอมาแทงจุดนู้นจุดนี้จุดเดียวกันแล้วจะถอยมากถอยน้อยไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ไอ้ถอยมากถอยน้อยมันอยู่ที่คุณทำจดสมดุลคิวด้วย
อยู่ที่วิธีทำ
ว่าสมดุลคิวมันอยู่ตรงไหน ถ้าคุณไม่ได้สมดุลคิวเวลาคุณจดลงไปเนี่ยคุณแทงจุดนี้แต่เวลาคุณออกคิวไปแล้วอาจจะขึ้นข้างบนนี้ก็ได้ หรือไม่กดลงไปลึกเกินไปมันก็ลึกเกินไปก็กระโดดก็ได้เพราะฉะนั้นการทำสมดุลคิวสำคัญกว่า
แล้วไม้ที่ทรงอวบเนี่ยที่เขาบอกว่าทรงอวบเนี่ยสปริงดีจริงไหม
สปริงดีมันก็มีสปริงไม่ดีมันก็มีอ่ะ
เดี๋ยวเราให้ดูทรงอวบๆไม่มีสปริง่
ไม ต้องให้ดูอ่ะมันต้องมาแทง มันต้องมาแทง
ใช่เพราะเรื่องอย่างนี้มัน
อ่ะถ้ามันอย่างนี้อย่างที่พูดอ่ะถ้ามันทรงอวบแล้วมันดีทุกวันทุกคนทำทรงอวบก็ดีหมดแล้วดิแล้วทำไมบางคนแทงบอกว่าแทงไม่ได้อ่ะ แล้วบางคนบอกว่าเฮ้ยทรงเรียวมันไม่ดีโทนี่ดราโก้ไอ้สตีเฟนรีทุกคนใช้หัว 9.2 เอง
สตีเฟนลีใช้เท่าไหร่นะ
9.2
เหรอ
เออก็ผมเป็นคนทำคิวให้เขาอ่ะ
โม้ปะเนี่ย
ไม่ได้โม้ไอ้โทนี่ดราโก้ก็ 9.2
เคนโดตี้
เคโดที่ประมาณ 9.7
แปลว่าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ก็คือถ้าเราอยากได้เรียวมากๆก็ไม้แข็งหน่อย
เออใช่
สรุปอย่างนี้ได้ไหมแบบง่ายๆอยากได้
นี่อันนี้ หัวเนี่ยเพิ่งตัดเลยเนี่ย หัวเนี่ย11 มิล 10 มิลอ่ะ10 มิล 6.8 ด้วย 16.8 ได้แทงให้ดู
อ่ะ เดี๋ยวจะโพสต์ลงหน้าเฟซให้เขาดูนี่แบบเรียวๆเลย
ไหนสปริงไม่ดีตรงไหน
ตอบคำถามขอบคุณมากที่ถามแต่จริงๆก็ขอบคุณที่ถามนะ
ให้ดูนะ สปริงไม่ดีตรงไหน ฮะ นี่
อ่ะเอาใหม่ตั้งนี่อ่ะ แล้วก็สกรูเฉยๆอ่ะ
ตะปูให้ดู เห็นไหม เดี๋ยวแทงนี่ดีกว่าแทงสองชิ้นดีกว่า ฮะ ใช่ป่ะ ตรงไหนสปริงไม่ดี
นี่คือ11เลยนะ
11เลยกำลังแข็งยังไม่ได้นั่นเลยยังไม่ได้แบบ
ไม่มีอะไรทั้งนั้น
รีดลงแต่ทื่อเนี่ยแต่ว่าสปริงไม้มันดีเนี่ยมันก็ได้แล้ว มันก็ยังไม่ได้ไอ้นั่นแต่รีดลงพอเสร็จแล้วมันต้องอยู่ประมาณที่9.7มันก็แทงได้ ตะปูไม่ดีตรงไหน
ออกคลิปดันแม่นเว้ย อะไรวะอยู่ดีๆพออยู่ในคลิปนี้แม่นขึ้นมาทันทีเลย
ปี๊ดเลยไหม
โอ้โห
นะ ตรงไหน
นี่หัวเบลเลอร์เทอร์แบบไม่มีทองเหลืองไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย
นี่หัวแบบติดทดสอบเลยเนี่ย
หัวคิ้วก็ไม่แต่งด้วย
ที่พอทำเสร็จแล้วติดหัวทองเลย เห็นไหมไหน
โอ้โห
<laughs> ตรงไหน แล้วมันไม่ใช่เนี่ยส่งให้ดู เนี่ย ตรงไหน
แล้วทรงเรียวทื่อๆมีไหม
มีทรงเลี้ยวทื่อๆมันก็มีมันอยู่ที่ไอ้นั่นไง แต่ไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้คนทรงใหญ่แล้วมันจะไม่ได้มันอยู่ที่ไอ้นั่นน่ะบอกไม่ถูกเพราะว่าเราทำเราไม่เคยทำทื่อๆนี่อันไหนทื่อเราก็ตัดทิ้งไง
เออใช่ลืม
ฮะ
เราไม่มีไม้ไม่ดีนะ
นี่ เห็นไหม อันไหนทื่อๆทื่อๆก็ตัดทิ้งทำใหม่ นี่ดู เห็นไหมปี๊ดเลยไหม
อืม อืม
ตรงไหน
แล้วนี่ให้ดูนะฮะ ตัดจริงๆนะตัดคือประเภทตัดจริงนะคุณคนนี้เขาตัดจริง นี่ ขึ้นมาเสร็จแม่งไม่ดีตัดอีกแล้ว <laughs> ไม่พอใจก็ตัด
ตัดทิ้งตัดไปเยอะแล้ว
อ่ะโอเคขอบคุณที่เขาอุตส่าห์ถามหน่อยเฮีย
ได้ขอบคุณมากที่ถามมีอะไรถามผมตอบได้ผมจะตอบพิสูจน์ให้ได้ก็จะพิสูจน์ให้ดู
แต่ถ้าแนะนำก็ให้มา
มาทดสอบเองเลยมาจดจับเองเลยแล้วจะรู้
แล้วตอนนี้แอบใบ้หน่อยคิวรุ่นใหม่กำลังมาแล้วใช่ไหม
กำลังทำอยู่
กำลังมาแล้ว
กำลังทำอยู่ไม่ได้กำลังมาทำอยู่ขึ้นได้กาวแล้วได้อะไรแล้วสั่งมาได้หมดแล้ว
โอเค
ก็ขึ้นรอ